สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรและ FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านของรวมโชค Channel นะคะ วันนี้รวมโชคได้เดินทางมาที่วัดสว่างธรรมบันดาลหรือว่าสำนักสงฆ์อำไพวันนะคะ รวมโชคเดินทางมาแต่เช้าค่ะมา ใส่บาตรนะคะทำบุญตักบาตร กับปู่ท่านที่วัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ ขอ กัลยาณมิตร FC ทุกท่านนะคะ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ มาร่วมอนุโมทนาบุญไปกับรวมโชคด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็ขอกุศลผลบุญนั้น เป็นเกิดประโยชน์สูงสุดกับรวมโชค และก็ขอให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ที่อนุโมทนาสาธุการ ชื่นชมยินดีมาณที่นี้ก็ขอให้ได้กุศลอันสูงสุดเช่นเดียวกันนะคะ รวมโชคก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่าน ที่มาทำบุญที่วัดสว่างธรรมบันดาลตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันด้วยนะคะ วันนี้รวมโชคมาเจอคุณพี่โชคดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาจากไหนกันเนาะค่ะเนี่ย
ศรีธาตุอุดร มันน้ำเพิ่นอยู่บ่ค่ะงอนเมื่อกี้
มันกับบ่หมานหลายคาบเส้น
อืม
ได้เลขตูด
เหรอคะ
เพิ่นเจิมป้ายให้เพิ่นเจิมให้งามงาม
ปู่เนี่ยบ่คะ เจิมจังใดให้คะ
ป้ายอันป้ายทะเบียนบ้านไหม
อ๋อ
บ่ได้เอามานำ
เอา เป็นยังค่ะ
ป้ายกะติเลยตีไปบ้าน
อืม อืม
ที่ท้ายเพิ่นไว้
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ท้ายป้ายไว้
เพิ่นไปเจิมเพิ่นมื้อใด
วันที่16เลย
โอ้มือเหล็กออกพอดี
อ๋อปู่ไปเมื่อเนาะ
บ่มาพี่
มาพี่มาพี่เอามาให้ปู่เจิม
อ๋อมาพี่
อ๋อเพิ่นเปิดพอดีวันแรกที่ปู่เปิดรับแขก
อ๋อวันแรกไงวันที่ 16 ที่เราบอก
เนี่ยเห็นบ่
อ๋อ
ได้ทายไว้เห็นไหม
อืม
โอ้โห
โอ้เดี๋ยวดูนะคะเดี๋ยวดูนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะ
งวดที่ว่างหันนี่
นี่ค่ะเต็มเต็มเลยเนาะค่ะ ได้โต๊ดเนาะค่ะ
ค่ะหนูขอเบิ่ง
วันนี้มาเอาใหม่หมานค่ะหมานหมาน
สาธุ
ได้บ้านใหม่กับหมานตัวค่ะ
เพิ่นปู่เฉิม
ค่ะ
เพิ่นว่าเป็น3เป็น7ก็ได้
อ๋อ 39 39หรือ 79โอ้ยเนาะค่ะเนาะได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ
3 มันดอก แต่ว่าบัดนี้เป็นหยังคือจังเอาบ่เป็นเลย
บุญเฮา
เนาะบุญคือว่าน่ะ
บุญเฮาสำคัญ บุญเฮาสำคัญค่ะ
บัดนี้ขออยู่เฮียนนี่
เดี๋ยวก็ได้อีก
ขออยู่เงินบ่ค่ะนี่
ขออยู่เฮียนเห็นบ่นี่เห็น30บ่
โอ
งวดบางหันดินี่
้นี่ขึ้นในใบไม้เลย
นี่ เห็นบ่30งามบ่ ก็ลืมเบิ่งอีกละนี่
เดี๋ยวนะคะ
มันเฮาบ่ทันได้บุญบ่ทันได้ฮอดบ่ทันได้มีบ่วะ ขอน้ำปูนี่ล่ะปูเอ้ยบันดลบันดาลเขียนใส่ในใบไม้ก็ได้ แต่ว่าอยู่กระถางนี่สิอัน บาสีเพิ่นนะเลยเอาไปไว้บูชา
03ตัวค่ะ0330เต็มๆเลยเนาะค่ะ
เออเต็มๆเลยน้อยเนาะแม่นบ่
จ้าจ้า
ชมพู่
อืม
ตัวแดงๆเลย
อ่ะ
ตัวแดงๆเลย
ถ่ายสิ โอ้ย มีขึ้นมาเนาะค่ะ โอ้เสียดายนะคะ เสียดายที่รวมโชคไม่ได้มานะคะเลยไม่ได้มีตัวเลขโชคลาภ มาฝากแฟนๆท่านนะคะ พี่ท่านโชคดีนะคะ รวมโชคไม่ได้มาในงวดวันที่ 16 ที่ผ่านมานะคะ ก็ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่ค่ะ เอาใหม่ค่ะ สาธุสาธุนะคะ สาธุ สาธุกระรวมโชคนะคะ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ปู่ท่านลงมาแล้วนะคะ เพื่อจะ มา ฉันเช้านะคะ ปู่ท่านลงมา ฉันเช้านะคะ ตอน เช้าเช้านี้บรรดาญาติธรรมที่มาทำบุญที่วัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ อนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่านที่มานะคะ ใครไม่ได้มาก็ อนุโมทนาสาธุอยู่ที่บ้านนะคะ ก็ได้บุญได้กุศลเหมือนกันค่ะ สาธุสาธุกับรวมโชคนะคะ ให้ทุกคนทุกท่านได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ ได้บุญอันสูงสุดค่ะ สาธุค่ะ
เมื่อวาน <coughs> นายอำเภอ ก็มาทำบุญนำ ทำบุญรวมสร้างศาลาปู่ย่านำ100,000แล้วก็บูชาวัตถุมงคลพระราหูอีก100,000
สาธุ
รวมแล้วเป็น200,000
สาธุค่ะ
แต่ว่าทำบุญเห็นผลไวๆดิอาตมา ทำบุญน้ำมัดปานโนนสูง 7,200 บาท รวมงานปฏิบัติธรรม เห็นผลไวๆยังวะ ได้ผลหนักๆเลยก็ทำบุญย่ำใดก็ได้ กับไทยอุดรก็เห็นผลไวๆ เอารถ แก่ผักไปเอาผักไปเต็มรถไปทำบุญน้ำเบิ่นป้ายทะเบียนรถ8003เนาะ ได้400,000 500,000ไปฮอดเขาเจ้ารถท่วงรถเลขที่ออกตัวนี้ละว่าหั่นอยู่ป้ายทะเบียนรถนี่ละอีหลาเอ้ยมึงอย่าลืมเด้อว่าหั่น เพิ่นก็ไปจัดหนักให้แล้ว เห็นเพิ่นโพสต์ลงในเฟซเขาเลยไปคอมเมนต์ถามว่าได้เท่าไหร่ ได้ 300,000ได้400,000 500,000แล้วว่าหั่น โอ้บุญคนเฮามันต่างกันเนาะ เพิ่นก็มาทำบุญน้ำ มื้อนี้ร่วมโศกกับมามื้อนี้โอ้มีแต่โศกแต่ไส้ ให้โศกกับมา มีแต่โศกแต่ไส้ ร่วมโศกให้โศก มาจากอำเภอศรีสงคราม สายบุญ ตั้งแต่อาตมา รับแจกใหม่ๆอยู่ศาลาตรงนี้ โอ้สมัยนั้นยังมีไผ่หญ้าอยู่ดิ ศาลายังไม่ทันได้แอม เพิ่นก็ได้มาทำบุญน้ำตลอด มื้อนี้เพิ่นก็ได้มาทาย มาอนุโมทนา สาธุชื่นชมยินดีน้ำเฮา ข่าวบ่ดีคนก็เบิ่งหลายๆเนาะ ให้กันเนาะ ให้กันด่ากัน เถียงกัน ข่าวบ่ดีเนาะ ข่าวดีๆคนก็บ่ค่อยอยากเบิ่งเนาะ คนไปคนมาเนาะ คนบ่คนซื่อๆได้ขอบไปนำเนาะ ขอบบ่ขอบซื่อๆเนาะครัวนำเนาะแม่นบ่ มื้อนี้ปุ๋ยเนาะไม่ออกเนาะ ครอบครัวเนาะ ครอบไว้ แต่ว่าทุกมื้อนี้ออกจากพันธนาการ <coughs> ผัวก็ได้ผัวดี บุญเพิ่น เมียก็ได้เมียดีบุญเพิ่น ลูกก็ได้ลูกดีบุญเพิ่น พ่ออยากพ่อกิน จังได้มา เขามานั่งตามสบายเด้อ ท่านนายก ท่านนายกรูปหล่อมานั่งพี่ ท่านนายกรูปหล่อ ผัวก็ได้ผัวดีเมียก็ได้เมียดีเนาะ ทุกมาวัดมาว่าได้ผัวดีตัวผัวจึงให้มาเด้ แต่ผัวบ่ดีมาบ่ได้เด้อ เสียอาตมาโลด ก็เว้าถึงหมด คันเมียบ่ดีก็มาบ่ได้เด้ผู้เป็นผู้ชาย มึงสิไปเฮ็ดหยังแต่หาใส่ปากใส่ท้องก็บ่พออยู่พอกินอยู่ ยังสิเอาไปพาอีกอยู่บ่นั่น อันนี้ได้ผัวดีได้เมียดีบุญเก่าเพิ่น ญาติโยมทั้งหลายก็ได้บุญใหม่เพิ่นก็หลาย ได้ลูกดีอีแม่เอ้ยเฮ็ดโลด เฮาก็ได้นำลูกนำเต้าเนาะเพิ่นก็ส่งมาให้ แปลเป็นเขาเม็ดหักพักเส้นหนึ่ง ญาติโยมก็บ่หวั่นไหว ศรัทธาเป็นศรัทธาที่หนักแน่น บ่หวั่นไหว ได้ยินหยังมาบ่ดีบ่งามก็มาไตร่ตรองพินิจพิจารณาก็ยังเกิดความเลื่อมใสศรัทธาคือเก่าอยู่ ทางเที่ยเพิ่นให้โอ้ยเพิ่นบอกจั่งซั้นดอกก็ว่าเด้ เพิ่นรู้จักใจ อ้าวบ่บอกอย่างไรดอกเด้อ ขอโอกาสขออนุญาตครูบาอาจารย์เด้อครับผม ขอให้ท่านทั้งหลาย ที่มาทำบุญในมื้อนี้วันนี้เด้อมีความสุขความเจริญ ญาติโยมได้ยินได้ฟังทุกท่านทุกคน หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย ขอบารมีพระพุทธมหามงคลหลวงพ่อพระงามบารมีหลวงพ่อพระธรรมบันดาล บารมีเทพเทวาผู้เป็นสัมมาทิฏฐิรักษาวัดว่าอารามสว่างธรรมบันดาล ปู่ย่าทาเสด็จก็ดีอภิบาลประทานพรให้ทุกท่านทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีพลังภายในพลังภายนอกมีเงินมีทองได้สร้างบารมีโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิสตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโทปนะราโสยะถามณิโชติราโสยะถา วันจันตุสัมภโลโคเวนัสตุมาเตภวัตวันตราย เยเสคายุโกภวะอภิวันธนาสิเรสเนจังบุทธาปจายโนจตารโร วาตันติอายุวันโนสุขังภาลังอดาสิเมอากาสิเม ยาติมิตาสกาจเม เปตานังดากินังราชาปุเปกตามนุสรัง นาหิลุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนา นาตังเปตานามัตายาเอวังติตันติยาตโย อายัญจะโคดากินาทินนาสังกัมนิสุปฏิติดา ดีการตังหิตายัสสะทานาโสอุปกปติ โสยติธัมโมจะอายังนิดาสิโต เปตานาโพจาจักตาอุราลา บารัญจาภิโกนามานุปดินัง โสเมหิปุญญัง เทียมภวตุสาปมังกลังลากันตุสาปเทวตา สาปบุตตานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต อาวตุสาปมังกลังลากันตุสาปเทวตา สาปธัมมานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพะานุภาเวนะสดาโสติ ภาวันตุเต
สาธุ
ให้มันเจ้ามันนายเด้อ
สาธุสาธุนะคะ หลังจากที่เรา ทำบุญรับศีลรับพรจากปู่ท่านมาแล้วนะคะ เราก็จะมา รับทรัพย์นะคะ รับทรัพย์รับโชคกันนะคะ อนุโมทนานะ อนุโมทนาสาธุกับพี่ท่านที่นำปัจจัยมาถวายปู่ท่านนะคะ รวมโชคด้วยแล้วก็ให้โชคด้วยนะคะ ที่นำปัจจัยมาถวายปู่ท่าน อนุโมทนาสาธุกับ ทุกคนทุกท่านนะคะ ปู่ท่าน ลงมาพบญาติธรรมสองช่วงเวลานะคะ ช่วง 9 โมงเช้าจนถึงเที่ยงแล้วก็ช่วง 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาของทุกวันนะคะ ปู่ท่านลงมา ทำพิธีต่างๆนะคะ อาทิเช่น ตรวจดวงชะตาราศีนะคะ เจิมกระเป๋า เจิมรถ ทำน้ำมนต์นะคะ ทำพิธีต่างๆ สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา ตรวจดวงชะตาราศีนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับญาติธรรมที่เดินทางมาพบปู่ท่านนะคะ ใครที่เดินทางมา ที่วัดสว่างธรรมบันดาลก็มาทำบุญมาทำพิธีต่างๆ เพื่อเป็นความกำลังใจก็ รวมโชคอนุโมทนา สาธุการนะคะ อนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมารับโชคจากปู่ท่านนะคะ สาธุค่ะ
อักษรย่อ ช่องร่วมโชคกับช่องให้โชคเอาไปพิจารณาเด้อ เอา แบมือออก ทุกคนอยากได้เดี๋ยวนี้ เรียนตนเขาจะมาจากไกล เอาคุณพ่อมา
ค่ะ ปู่ท่านเมตตานะคะ ปู่ท่านเมตตาบารมีนะคะ เมตตารวมโชคมานะคะ ปู่ท่านให้อักษรย่อมานะคะ เดี๋ยวเรา ฝากแฟนๆนะคะ ฝาก FC กัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านช่วยรวมโชคแปลด้วยนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ช่วยกันแปลค่ะ ช่วยกันแปลตัวเลขโชคลาภนะคะ ใครที่แปลเก่งๆช่วยรวมโชคด้วยนะคะ เพื่อเป็นตัวไหนมาแลกเปลี่ยนกันค่ะ แลกเปลี่ยนเป็นสะพานบุญนะคะ บอกต่อคนอื่นเขามีโชคมีลาภเราก็ได้บุญด้วยค่ะ เดี๋ยวช่วยรวมโชคแปลนะคะ ใครแปลได้ก็ เม้นมาด้านล่างเลยนะคะ ขอคอมเมนต์รัวๆเลยนะคะ ใครแปลได้ตัวไหน ก็ ขอบารมีองค์ปู่ฤาษีองค์หลวงพ่อพระงาม องค์หลวงพ่อธรรมบันดาลนะคะ แล้วก็บารมีปู่ย่าท่าเสด็จนะคะ ให้กัลยาณมิตรและ FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านของรวมโชค Channel นะคะ แปลให้ ถูกแปลให้ได้แปลให้โดนนะคะเฮงเฮงปังปังร่ำรวยร่ำรวย กันนะคะ ในงวดวันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2564 นี้ค่ะ ขอความสุขสวัสดีโชคลาภมั่งมีสีสุขจนเป็นของทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ